เอาละฮะคุณผู้ชมนะครับสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม DragonBall Budokai Tenkaichi ใน mod ที่มีชื่อว่า Anime War นั่นเองนะครับผมมาดูกันซิว่าใครจะอยู่ใครจะไปนั่นเองนะจ๊ะวันนี้ก็เริ่มต้นด้วยในเรื่องของซาโตชินั่นเองนะฮะหรือว่า Ash นั่นเองนะฮะในชื่อภาษาอังกฤษโอ้โหชื่ออุบาทมากนะครับแต่ว่าบอกได้คำเดียวว่าซาโตชิชื่อเท่กว่าเยอะเลยนะฮะแต่จริงๆนั้นผมชอบชื่อเรดมากกว่านะในชื่อของต้นฉบับของโปเกมอนนั่นเองนะฮะโอเคไม่รอช้านะฮะจัดไปกับซาโตชินะฮะเราจะใช้ปิกาจูในการจับพวกโปเกมอนต่างๆนานานั่นเองนะครับผมอ่ะจัดมาครับปิกาจูตัวน้อยตัวนิดมีฤทธิ์น่าดู ทำไมเธอไม่รู้ทำไมเธอไม่รู้ ตัวแรกนะครับผมก็เป็นชาแมนเดอร์หรือว่าฮิโตะคังเงะนั่นเองนะฮะ จัดไปจัดไป ฟูจิกิดาเน่ ใช่ไหมวะฟูจิกิดาเน่ไหมวะ อ่ะเนี่ยฟูจิกิดาเน่ มันลืมแล้วว่ะไอตัวน้ำกับฟูจิกิดาเน่นี่มันเหมือนกันปะวันเนี้ย อ่ะต่อเลย มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษไงคุณผู้ชม ต่อมาก็เอามาให้หมด มาให้ทุกโปเกมอนเลยเดี๋ยวเราจะจับมันให้หมดนะฮะแล้วก็จากนั้นเราก็ไปสู้กับพวกดิจิมอนนะฮะใน part ต่อไปนั่นเองนะจ๊ะ ไม่รอช้าไม่รอช้า จัดไปกินไม่ลงคายไม่ออกกันเลยทีเดียว จัดไปครับในด่าน นี่ในเมืองในเมืองจับในเมืองเลยจริงๆมันต้องไปจับในป่านี่หว่า บ้าเอ้ย ผิดธีมซะแล้ว เมืองอะไรไม่ว่านะอ๋อเนี่ยในป่าถือว่ายังในป่าอยู่นะครับอ๋อเป็นเมือง ของนารูโตะนะครับผมหมู่บ้านโคโนฮะ แต่มาอยู่ในบึงบรเพชรนี้ได้ไงวะเนี่ย
ちっとばっかし本気出していくぞ。
ฉันจะจับพวกแกให้หมดเลย อย่าให้รอดสักคน
グレートサイヤマン2号、ご期待通りにただいま参上。
มาเลยทำไม โปเกมอนพูดได้วะเนี่ย นี่เป็นไงอัดโปเกมอนเขาเรียกนี่เป็นไง มิติใหม่ครับมิติใหม่ในการจับโปเกมอน อี ย่อ จัดมาครับมิติใหม่ ย่านี่ต่อยเข้าไปโอ้โหมันหายตัวได้ด้วยที่ต้องคังเงะบ้านไหนวะเนี่ยโอ้โหพ่นไฟใส่ เรียบร้อย1แมตช์อาจจะโยนโปเกมอนใส่แกแล้วนะรับให้ดีล่ะ ตัวคังเงะ ไอ้บ้าเอ้ยรับไม่โดนรับไม่โดนว่ะบ้าเอ้ยยิงไม่โดน
私を怒ら
แกไม่ยอมรับของฉันอาจจะ บ้าหายตัวได้ด้วย
フィニッシュ。
พลังไฟบ้าอะไรเนี่ย ค่อยมาจับแกแล้วกัน นี่เอ้ยโดนเตะไอ้บ้าเอ้ย จะทำร้ายฉันไม่ได้ปิกาจูมาช่วย1 2 3 4นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง ปิกาจูบ้าอะไรแขนยาวๆนี่เตะ <laughs> โคตรซ้อมอ่ะคุณผู้ชมอย่างซ้อมอ่ะครับโคตรได้จัดไป อะไรอ่ะอ๋อมันระเบิดพลังพอดีไอ้บ้าเอ้ย ฉันไม่ให้แกไปไหนหรอกนะนี่ ซ้อมซ้อมซ้อมนี่ แปลงร่างสีฟ้า นี่ นึกว่าจะแข็งแกร่งปะโถเอ้ย อ่ะโปเกมอนไป ตูม ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าโปเกมอนไปอีกหนึ่งลูก กันได้สินะฮิโตะคังเงะ ปิกาจูฝากด้วยนะเอาเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรของมันวะ
そろそろフィニッシュよ。
เอื้อโดนด้านหลังเต็มๆเลย ซ้อมซ้อมก่อน ว้า จะไปไหน นี่ขอต่อยสัก 2-3 หมัดก่อนปึ้ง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  ทรหดมาก ในการจับโปเกมอนครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมนี่มันการจับโปเกมอนที่ดุเดือดที่สุด ที่เคยพบเจอมาเลย เอื้อ ดับไปซะ ไอ้บ้าเอ้ยขอซ้อมสักนิดดินี่1 2 3 4 5 6 7 8 9ปึ้งเข้าไปหนึ่งรอบ จุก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  ไม่งั้นจะเรียกปิกาจูมาแล้วนะเฟ้ย โอ้โหหลบได้ แข็งแกร่งอะไรขนาดนี้ นี่ชูชิง ซ้อมอัดอัดอัดอีกอัดอีก มาเรียกปิกาจูดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวทำอะไรไม่ได้นะฮะคุณผู้ชม บัฟอะไรวะเนี่ย ระเบิดใส่เป็นไงเจ็บปวดที่งดงามมาดิ จะไปไหนคนอย่างแกล่ะ นี่ อ๋อโดนซ้อม ปิกาจูช่วยด้วยมาแง้วนี่แน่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  จับได้สักทีนะ จับได้แล้วเฟ้ย ตัวนี้คงสู้ไม่ได้สินะปิกาจูออกลงหน่อยโอ้ส ได้เลยนี่ปิกาจูออกลงแล้วจึง ไปเลย Quick Thunder นี่เจอ Quick Thunder เข้าไปปิกาจูตัวใหญ่มากคุณผู้ชมชาร์จเป็นสายฟ้าจริงๆด้วยอ่ะ นี่สินะการต่อสู้ของโปเกมอนน่ะของจริงมันต้องแบบนี้เยอะ โอ้โห ต่อยยิ่งกว่าดราก้อนบอลแพ้วะเนี่ยเราไอกระดองเต่าเอ้ย อ๋อสู้ในน้ำ แกวางแผนใช่ไหมที่จะสู้ในน้ำน่ะ ล้างสายฟ้า แสนโวลต์ นี่เข้าไปหนึ่งแมชไอ้น้องไม่ต้องสนใจธาตุ โอ้โหทำท่าเก๊กยังไม่รู้เลยว่าทำท่าเก๊กหรือเปล่าโอ้โหมันต่อยรัว ไม่ต้องแปลงร่างนะฮะไอ้พวกนี้ เอื้อมันต่อยรัวไปแล้วอะ ไอ นี่เราเสียท่าเหรอเนี่ยปิกาจูเสียท่าเหรอเนี่ยบอกแล้วอย่าทำตัวนุ่มนิ่มน่ารัก เอื้อน่ารักไม่ช่วยอะไรโอ้โหตาโตทั้งคู่เลยนะ ไอ้ไม่ให้จับหรอกนะ ไอ้ จัดปุยนี่ Quick Attack นี่ซาโตชิสั่งหน่อยครับผม ตึ้งเข้าไปหนึ่งรอบหนึ่งแมตช์ถ้าซาโตชิไม่สั่งก็คือจะไม่ใช่ท่าอะไรนะฮะ โอ้โห การต่อสู้ของโปเกมอนมันฟุ้งฟิ้งขนาดนี้เลยเหรอ เสร็จฉัน ไฟฟ้าแสนโวลต์ โอ้โหมันหลบได้หมดเลยว่ะ หมุนตัวแล้วก็ใส่ฟ้าแสนโวลต์ ตาย ฟูจิกิดาเนะมาแล้วนะครับดาเนะดาเนะ ฟูจิกิบานะฟูจิกิบาเนะ ก็คือร่างพัฒนาของมันมั้งฟูจิกิบานะนะ ไร้สาระไร้สาระ นี่ แข็งแกร่งจริงๆแต่เอาไปเลยไฟฟ้าแสนโวลต์ รุนแรงจัด ไม่งั้นเดี๋ยวให้ซาโตชิมานะฮะคุณผู้ชม สมจริงจริงๆดับไปซะช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์ อะไรอะทำอะไรไม่ได้หรอกนะไฟฟ้ามันแรงดันสูงกว่าน้องชาย อุ้ยอุ้ยเมล็ดพันธุ์พืช แข็งแกร่งจริงๆ อะไรของมันวะ นี่ไปเลยไฟฟ้าบ้านๆนะฮะ Thunder Wave อะไรเงี้ย ยิงบ้านๆไปก่อน โอ้โห นี่เราจะจับ เขาเรียกว่าตำนานนะพวกนี้ เรียบร้อยจะหน้าให้ได้เลย Quick Attack เจอ เก๊กเหรอเก๊กเหรอนี่โดนเข้าไป Quick Attack ปึ้งปึ้ง ฟึบ หลบไม่ได้หรอกจ้า ไปโน่ ปึ้งไฟฟ้าแสนวอลต์ไอ แข็งแกร่งจริงๆเลย คนอย่างฉันเนี่ยทะนงตัวเองนะปิกาจู เดี๋ยวไม่ให้อาหารเม็ดเลยนี่อย่าทะนงตัวเองได้ไหมเป็นคนดีได้แล้ว Quick Attack โอ้โหอะไรของมันวะ ปึ๊บทำมั่ง ปึ้งเข้าไปหนึ่งทีครับไอ้น้องชาย ทำไมเราโยนหินวะเอื้อ ปิกาจูบ้าเราโยนหินทำไมไม่ปล่อยกระแสไฟฟ้าน้อยๆโอ้โหเท่จัด มันท่าฟีเซอร์นี่หว่า เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าหลุดจินตนาการอย่าหลุดจินตนาการ โอ้โห เขาจะมาใช้แทรกเพื่อ ป่านนี้แกรอดไปแล้ว โอ้โหสะดุดขาอีก เอื้อ พิง โอ้โหเร็วจัด ทำอะไรปิกาจูไม่ได้หรอกจ้าไอ้น้องชาย เอื้อ เอื้อ เฮ้ยมันลุมเฮ้ยนี่มันนี่โอ้โห นี่ตำนานจริงๆ อ้อนี่สินะสัตว์ในตำนานน่ะ โอ้ยมันต่อยรัวๆจนเลือดผมเขียวแล้วเนี่ย เอื้อ มาเลือดเขียวแล้วไอ้เวรเอ้ย หลับไปซะถ้าอย่างนั้นน่ะ แกไม่ตายในท่านั้นก็แต่ต้องตายในท่านี้แหละทำไฟฟ้าแสนโวลต์ตาย ตัวสุดท้ายเดี๋ยวซาโตชิต้องพูดคุยและเจรจาเองนะครับผม มามิวทูเจอกันหน่อยนี่สินะสัตว์ในตำนานน่ะ ย่า โอ้โหมิวทูนี่มัน เอ้ยด้านหลัง ว่าเอ้ยมิวทูทำไมเหมือนฟิเซอร์ขนาดนี้ เอื้อ ซาโตชิเคยเจอฟิเซอร์มาก่อนนะฮะคุณผู้ชม มันก็เลยแบบ คิดว่าเหมือนกันเฉย เอื้อ เอ้ยโดนเหรอ บ้าเอ้ย แข็งแกร่งกันไปแล้ว นี่มันหมู่บ้านคนฮะเลยนะ อย่าตายซะ เฮ้ยอย่า นี่นะ อย่าฟุบฟุบซิกแซกหน่อยนี่เป็นไงเดี๋ยวเจอพลังของซาโตชิความเร็วเป็นไงล่ะซาโตชิไม่แข็งแกร่งขนาดนี้จนกระทั่งเขาได้สวมหมวกแล้วเขาก็ได้กลายเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่ซ้อม ที่ต่อยตีโปเกมอนเป็นชีวิตจิตใจ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโหล้างโลกเลยนะพลังของมิว ทูไม่ผิด แข็งแกร่งจริงๆฉันยอมรับเลยแกมิว ฉันตายแน่ อะไรของมันวะ เสร็จฉันมิวทู ปิกาจูช่วยหน่อยอ้ายไม่ไหวแล้วไม่แมว ปิกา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 ปิก นี่ได้ ไอ้สาระจริงๆต้องให้ลุมสินะมิวทู เสร็จฉันคนนี้ ออโต้บอล โอ้โหหลบได้ ไปด้านหลังจะตายแน่ๆเลยซาโตชิ ไม่เอื้อ ต้องระเบิดพลังใส่ปิ้ง ไปไหนเอทู นี่เป็นไงโผล่จากหิน ใช้แบบแกมกงนิดหน่อยนะ ทำลายหินก่อน อุ้ยมีทูเลือดทุยเลือดโคตรเยอะ ลิ้นพันหมดแล้ว เฮ้ยโอ้โหตาย ปิกาจูช่วยหน่อยนะ ซาโตชิตายแล้ว หัวฟั่มเลย ฉันจัดการแกเอง โอ้ย โอ้โห พลังมันรุนแรงอะไรขนาดนั้นวะ เอื้อ ตายไปซะด้วยช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์ ระเบิดตัวเองเหมือนกันเหรอ ตายไปซะไอเวน ไปไหน Quick Attack โอ้โหปิกาจูบ้าอะไรแบบ เร็วมาก ฮึบ เฮ้ย ไปเลยไฟฟ้าแสนโวลต์ตายไอ้บ้าเอ้ยตายสักที <laughs> นี่เอามือไขว้หลังเท่แค่ไหนอะคุณผู้ชมนอนๆเจอกันครับบ๊ายบายครับ จุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับได้เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำช่อง SVNZ ต่อไปนะครับกับพี่เฟรมเซลนิดนั่นเองไอ